สวัสดีครับ LUNC Thailand หอยทากตัวน้อยๆ คลิปนี้ถูกสร้างขึ้นมาไม่มีเจตนาชักชวนหรือเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงทุกท่านต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยตนเอง เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นเงินของท่านที่หามาด้วยน้ำพักน้ำแรง จงอย่าเชื่อผม เพราะผมเป็นคนที่พูดเชื่อถือไม่ได้ ทุกคำพูดที่พูดในคลิปไม่สามารถนำไปเป็นบรรทัดฐาน ประกอบการตัดสินใจลงทุนได้ เพราะผมพูดเชื่อถือไม่ได้ สวัสดีครับพ่อพี่น้อง ก็จะพูดผิดต้องขออภัยครับ เพื่อนๆ พี่ๆ LUNC Thailand นะครับคลาสสิกนะครับ หรือ Luna Classic เรานะครับ ก็จากคลิปที่แล้วมานะครับยืดเยื้อมาเป็นหนังมหากาพย์เรื่องยาวของผมนะครับ ก็คือที่ตั้งไว้ว่า 44 นะครับ41 42 นะครับ ว่าจะเข้านะครับในที่สุดก็ยังเข้าไม่ได้นะครับ ก็เลยตั้งออเดอร์แบบประชดชีวิตไว้ที่ 39 นะครับ ที่ผมตั้งเอาไว้แล้วก็โพสต์ในกลุ่มไลน์ไว้นะครับ แล้วก็มีพี่ๆเพื่อนๆตั้งตามอีก ผมก็ไม่แนะนำให้ตั้งตามนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีเหรียญเอาไว้นะครับ ก็คืออาจจะไม่ได้เหรียญนะ ถ้ามันไม่ลงมานะครับ เพราะเหรียญจำนวนที่ผมตั้งออเดอร์ไว้เนี่ย คือผมเอาไว้เล่นสั้นนะครับ แต่ทำไมผมไม่เข้านะครับ เพราะตรงเนี้ย ผมสามารถเข้าได้ครับ 44 ถึง 47 เนี่ย แต่ใจผมอะผมอยากจะได้ประมาณสัก41 นะครับ หรือ 42 43 ต่ำสุดนะ คือ limit สูงสุด คือไม่เกิน 43 ประมาณเนี้ยครับ แต่ว่ายังไม่ลงครับ แล้วก็มีข่าวดีมากมายนะครับ ขึ้นขึ้นขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ข่าวดีต่างๆ นานานะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวเผาข่าวอะไรก็ช่างนะครับ มันก็เลยทำให้เหรียญลูน่าเรานะขึ้นไปนะครับ แต่ในใจผมยังคิดว่ามันต้องลงมานะครับ เพราะว่าทำไมผมคิดอย่างนั้นนะ ผมเดานะ อันนี้ผมเดา การเดา เดาล้วนนะครับ เดา เพราะว่ามันยังไม่ขึ้นถึงจุดสูงสุดที่มันเคยขึ้นนะครับเห็นไหมครับ จุดสูงสุดที่มันขึ้นไปเมื่อตอนที่แบบอุ้ยวินาศสันตโล ตื่นเต้นแทบนอนไม่หลับนะครับ ตื่นเช้ามานี่เดินทั้งวันนะครับวันนั้นก็คือมันขึ้นไป57นะครับ จาก sideway แล้วมันขึ้น57เลยครับ ซึ่งมันขึ้นเป็นแนวดิ่งขึ้นไปนะครับ แต่มันก็ค่อยๆปรับลง ปรับลงแล้วก็มาปรับขึ้นนะครับ เนี่ย ตรงนี้ที่ผมคิดว่ามันจะต้องลงครับ มันจะต้องลง ผมคิดว่าน่าจะต้องลงก่อนวันที่4นะครับ ซึ่งวันที่4จะเป็นการเริ่มเผาแบบเต็มตัวนะ ถ้าได้ยินมาไม่ผิดนะครับ ถ้าอยากได้ข้อมูลแน่นๆ ก็ต้องเข้ามาในกลุ่มก็ได้ครับ เพราะในกลุ่มก็คุยกันแน่นตึบนะครับ ต้อง และในกลุ่มก็ต้องบอกว่าเข้าฟรีนะครับ ทุกท่านใครที่อยากเข้าฟรีนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีการจะต้องแบบ เสียเงินหรือเสียค่าคอร์สเสียอะไรก็ช่างนะครับ ไม่มีครับ มีแต่ต้องตั้งการปิดแจ้งเตือนเท่านั้นนะครับ เพราะถ้าไม่งั้น เผลอไป1ชั่วโมงนี่คือ 999 ข้อความบวกนะครับ ก็คุยกันเรื่องเหรียญคุยกันเรื่อง ต่างๆนานานะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยก็ฝากมาครับอยากให้ผมทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับการ ล่าตามล่า เขาเรียกตามล่าหาฝันไปกับลูน่านะครับ ก็ว่าจะทำนะครับ แต่ยังไม่ได้ทำเพราะว่า รอซื้อออเดอร์นี้ได้นะครับ ซื้อออเดอร์นี้ได้เนี่ยก็จะทำนะครับ เพราะว่ารับปากมาแล้วว่าจะทำนะครับ ก็จะทำให้นะครับว่า หลายคน มีฝันต่างๆนานานะครับ มีฝันว่าอยากจะจ่ายภาษีสรรพากร เป็นจำนวนเงิน 20,000 ล้าน โอ้ ผมนี่แบบอึ้งเลยนะ แสดงว่าซื้อไปเยอะมากนะครับ ยอมจ่ายภาษีเป็นหมื่นล้านนะ ก็หมื่นล้านหรือ 2,000 ล้านหมื่นล้านมั้งนะครับ เพราะว่า ถ้าขายได้ทั้งหมดมันจะอยู่ประมาณ 70,000 หรือ 80,000 ล้านนะครับ ถ้ามันขึ้นไปนะ อันนี้ก็เป็นความหวังของแต่ละคนนะครับ เราไม่ก้าวล่วงกันนะครับ เพราะทุกคนมีฝันให้ไกลนะครับ แต่ถ้ามันไปไม่ถึงก็ยอมรับมันว่าเราได้ลงมือทำแล้วแค่นั้นเองนะครับ แต่ผมเองตอนเนี้ย ผมนั่งรอมัน2 วันนะครับ ยังไม่มาเลยนะครับตั้งแต่เมื่อคืนวานนะ เมื่อคืนวานว่าจะลงมาแล้วจะซื้อใช่ไหมครับ แล้วมันก็ลงมาจริงนะครับ ลงมาช่วงเที่ยงอ่ะ ช่วงประมาณสัก กี่โมงไม่แน่ใจที่ลงมา 41 42ที่ลงมาอยู่ช่วงหนึ่ง ผมขับรถอยู่ตอนนั้น แล้วก็ไม่ได้ตั้งออเดอร์ครับเนี่ยมันจะลงมาช่วงแถวๆนี้เนี่ยผมจำได้ ลงมาแต่ผมไม่ได้ตั้งออเดอร์แล้วก็ไม่ได้กด market เพราะผมตั้งออเดอร์ไว้ที่39นะครับผมก็ตั้งเล่นๆไปเผื่อมันลงต่ออะไรเงี้ยแต่ใจจริงๆอ่ะก็คือ4 4 1 4 2 4 3ผมเนี่ยผมรับได้หมดตรงนั้นอ่ะ แต่คราวนี้ว่าผมไม่ได้ดูไงผมก็เลยตั้งไว้39เวลาผมขับรถหรือทำอะไรก็ช่างอ่ะผมก็จะตั้งออเดอร์ไว้เลยตั้งออเดอร์ไว้ห่างๆความเป็นจริงที่เราต้องการไว้นะครับ แล้วก็ พอเรามันมีเวลามานั่งดูเงี้ยถ้ามันขึ้นสไลด์ในสิ่งที่ เรารับได้นะครับ อย่างเราตั้งเราอยากจะได้41 42 43อย่างเงี้ยถ้ามันอยู่ในเกณฑ์เนี้ยผมกด market ซื้อได้เลยนะครับ เพราะว่า ผมจะตั้งเกณฑ์ไว้ห่างนะครับ ผมจะไม่ค่อยตั้งแบบน้อยๆผมจะตั้งห่างๆไว้นะครับ เพื่อการที่ไม่ต้องต่อคิว ถ้าต่อคิวนานบางทีเราก็ไม่ได้เหรียญนะครับ ก็กด market ตูมนะครับ เพราะว่าจุดหมายเราคือเราสไลด์อยู่แล้ว 3 จุดใช่ไหมครับว่า 41 40 41 42 เงี้ย หรือว่า 43 rate ไม่เกินนี้อะไรเงี้ยครับ ก็สามารถกด market ได้ แต่ถ้ามันลงมา 40 ได้ปุ๊บเราก็เอา แต่ถ้ามันลงไม่นานไม่ได้ ได้ 42 เราก็เอา 42 อะไรเงี้ย ที่ผมคิดนะ แต่อันนี้ผมก็เลยตั้งไว้ 39 ผมก็ไม่ได้สนใจคิดว่า ถ้าลงมาก็ฟลุก แต่ถ้าไม่ลงก็แต่คิดว่าไม่ลงไง แค่ช่วงระยะที่ผมขับรถ สั้นๆนะครับ แล้วช่วงที่อัดคลิปด้วย ช่วงนั้นก็พอหลังจากอัดคลิปเสร็จก็แอบลงเลยครับ ลงมากด market ก็ไม่ทันแล้วนะครับ ก็เลยปล่อยไป ตอนนี้ก็มานั่งดูครับ นั่งดูอยู่ว่ารอให้ลงนะครับ แต่ผมก็อยากให้ขึ้นนะ แต่ผมคิดว่ามันไม่ขึ้นอ่ะ มันต้องลง มันต้องลงมาก่อนครับ ไงก็ต้องลงมาก่อน ลงมาเพื่อ มันเป็นอารมณ์ที่มันต้องลงอ่ะ ความรู้สึกผมนะ อันนี้ผมเดาล้วนนะ ผมคิดว่ามันลง ผมได้ตั้งรอไว้ที่ 39 นะครับ แต่จะลงมาถึงหรือไม่ถึงผมไม่แน่ใจ แต่ผมคิดว่า 40 มาแน่นะ ผมคิดว่ามันลงมาแน่ 40 นะ แต่จะ วันนี้นะครับ วันนี้หรือ พรุ่งนี้อีก1วันเนี่ยจะลงไหมผมไม่แน่ใจ แต่ผมคิดว่าลง แล้วผมก็จะรอนะครับ ผมรอ ผมเป็นพวกดื้อแพ่งนะครับ แบบ ใจไฮโซนะครับ แต่รายได้ รับจ้างรายวันนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็เลย แบบจะรอ <laughs> รอ เพราะว่าผมจะเอาไว้เล่นสั้นนะ ผมก็เลยคิดว่ามันต้องลง ความรู้สึกผมนะ อันนี้เดานะครับ เดาแล้วผมบอกเล่ากันว่ามันน่าจะลง ก็คือถ้าเกิดลงมาสัก 43 เนี่ย ผมถ้าเกิดว่ามันโชว์ตรงนี้ได้ 43 42 เนี่ย ผมอาจจะกด market เลย 43 นะครับ เพราะผมคิดว่ามันสามารถขึ้นไปอยู่ได้ที่ 57 นะครับ ในระยะสั้นผมนะ สมมติว่าผมตั้งออเดอร์ไว้ตอนนั้นผมตั้งไว้ที่ 39 นะครับ 10,000 แต่เนี้ยเราจะลองดูที่ 43 นะครับ เอา 10,000.0 นะครับ 043 นะครับ เราก็จะได้ประมาณ 2.3 ล้านใช่ไหมครับ โอเคนะครับ เราก็คัดลอกไปนะครับ แล้วก็เอามาวางนะครับ มาวางหมับเข้าให้นะครับ แล้วเราก็ลองมาตั้งดูที่ 0.0057 นะครับ เราได้กำไร 3,000 ก็โอเคอยู่ใช่ไหมครับ เนี่ย แต่ถ้ามันขึ้นกว่า 57 นะครับ จะเป็น 59 อย่างเงี้ย มันก็ดีนะครับ หรือว่าจะขึ้นไปที่ 664 อย่างเงี้ย ก็โอเคอยู่กำไร 4,000 นะครับ ก็ เลยว่าต้องรอนะครับรอให้ลงแต่ผมคิดว่าขึ้นไปแต่เนี้ยถ้าเกิดว่า ทำไมผมยังไม่กดเลยนะครับทำไมถึงต้องรอตรงจุดนี้นะครับเพราะว่า โอกาสที่มันจะลงมาเนี่ยสมมุติว่ามันลงมันได้ที่41นะ40 41นะ ผมก็ได้ก็เหรียญเพิ่มไปอีกนิดหนึ่งใช่ไหมครับ ได้เหรียญเพิ่มไปอีกนิดหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตลบอันนี้ก่อน ก็วาง อันนี้คือถ้าขึ้นไป664นะครับก็จะกำไรประมาณ 5,000 นะครับ 5,500 5,500 นั่นแหละครับแต่ผมเรียกให้ 5,000 แล้วกันอีเศษ500นั้นถือว่าโรแมนติกนะครับ มาเราก็มาตั้งตรงจุดเดิมนะคือ57ก็คือกำไร 3,000 นะครับ 3,800 ก็คือประมาณ 3,500 นะครับเนี่ยถ้าเราซื้อตรงนั้นได้ กำไรมันจะต่างกันนะแต่ถ้าเกิดเราซื้อ ขึ้นมาตรงนี้เราจะได้กำไรประมาณแค่ 2,000 นะครับ 2,000 กว่าบาทนิดๆนะครับไม่เต็ม 3,000 ดีนะครับ ผมก็เลยมองว่ารออีกดีกว่านะครับถึงขึ้นไปก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า เหรียญระยะสั้นเรารอได้ครับแต่เราต้องรักษาทุนไว้ให้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นระยะยาวเนี่ยเข้าได้หมดแถวเนี้ยสำหรับผมนะเข้าได้หมด แบบถ้าซื้อสะสมเหรียญนี่คือเข้าได้หมดนะครับไม่ซีเรียสนะครับ เพราะตอนนี้ค่าเฉลี่ยเหรียญผมถ้าเกิด ราคาปัจจุบันนี้ก็คือประมาณเกือบ3เท่านะครับกำไรอยู่ที่ 2.5 เท่าแล้วนะครับจากต้นทุนครับ ก็ถือว่าผม ยังมีกำไรยังไม่ขาดทุน เพราะซื้อตอนที่ว่าเหรียญถูกๆซื้อไว้เยอะซื้อไว้แบบ ก็เยอะอยู่อะนะครับไม่ใช่เยอะจนแบบเวอร์วังอลังการเพราะเงินเราไม่มีมากนะครับ ก็ซื้อไว้คำนวณว่าถ้าเกิด ขึ้นมา50ตังค์ผมก็พอใช้หนี้ระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ถ้าแบบขึ้นมา1บาทเหรียญทั้งหมดที่ผมถือครองอยู่สามารถที่จะ ปลดหนี้ได้หมดเลยนะครับหรือว่าแบบ ปลดหนี้นะครับแล้วก็ยังเหลือนะครับ ผมก็เลยตั้งเป้าไว้ทั้งหมดเลยอ่ะ4ไม้ที่ผมบอกนะครับก็คือ50ตังค์1บาทนะครับแล้วก็มา9บาทนะครับ แล้วก็มา27บาทแล้วก็เก็บไม้สุดท้ายเอาไว้ดูนะครับว่ามันจะขึ้นที่เท่าไหร่นะอันนี้คือเป็นความหวังลมๆแรงๆของผมนะ อันนี้ผมก็เลยต้องรอผมคิดว่ายังไง มันขึ้น57ได้นะครับแล้วมันก็จะต้องลงมาที่ประมาณ41 42หรือ43ได้นะครับ เพราะโอกาสลงยังมีอยู่นะครับเพราะว่าแท่งการขึ้นมัน ความรู้สึกผมมันยังย้อนแย้งนะ มันย้อนแย้งกับตลาดนะเพราะว่า ตัวตลาดยังมีความกลัวอยู่นะครับเนี่ย BTC ก็ยังมีความกลัวอยู่ เมื่อคนเรามีความกลัวนะครับมันทุกคนเลยครับไม่ว่าจะถือเหรียญไหนก็ใจแฝ่วเหมือนกันหมดครับแล้วยิ่งมีข่าวเรื่องกระดานโน้นกระดานนี้มีปัญหานะครับมันก็เลยยิ่งทำให้ คนไม่ค่อยกล้าจะซื้อเท่าไหร่นะครับเสียวๆนะครับแต่ถามว่าคนซื้อเยอะขึ้นไหมเยอะผมกล้าพูดเลยว่าเยอะขึ้นนะครับ ด้วยออเดอร์นะครับเล็กๆเนี่ยไม่น้อยนะครับเนี่ย แบบกระพริบปื๊บปื๊บปื๊บไปเลยนะ เพราะว่าแต่ถ้าอย่างเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนมันจะไม่ค่อยไปครับแบบนานๆจะไปสักทีหนึ่ง อย่าง1 ล้านหรือ2 ล้านเหรียญนี่ออเดอร์หนึ่งนี่รอบางทีรอเป็น10 นาทีนะครับกว่าจะมีคนขายให้นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือไวขึ้นนะครับออเดอร์5 ล้านอย่างเงี้ยแป๊บเดียวนะครับ3 ล้านเนี่ย3 ล้าน21 ล้านเนี่ยแป๊บเดียวผมพูดเลยว่าแป๊บเดียวนะครับเอาขึ้นแท่งก็เดี๋ยวก็สลับไปแล้วหลุดไปแล้ว ผมเลยมองว่ามีคนซื้อขายเพิ่มขึ้นนะซื้อขายกันเพิ่มขึ้น และเมื่อมีการซื้อขายเพิ่มขึ้นนะครับมันก็จะมีคนเทใช่ไหมเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งอย่างคนเล่นระยะสั้นอย่างผมอ่ะ มันจะมีแบบสั้นไม่ได้สั้นแบบผมแบบแบ่งโซนนะแบบสั้นจริงๆอ่ะเขาก็จะเทเลยเมื่อเขาได้กำไรขนาดเนี้ยเขาจะเททิ้งเลยตึ้มตึ้มตึ้มครับราคามันก็ร่วงไงก็ร่วง พอร่วงลงมาแล้ว เราก็ถึงจะเข้าซื้อได้นะครับเพราะว่าเราต้องทำตัวเป็นคนเล่นระยะสั้นนะครับเราจะเอาใจของคนเล่นระยะยาวมาทำเป็นระยะสั้นไม่ได้นะครับ มาเล่นกันคนละสไตล์นะครับ ระยะยาวนี่คือเก็บตรงไหนก็กำไรนะครับแต่ถ้าระยะสั้นนะครับเก็บตรงไหนต้องระวัง เก็บและขายต้องระวังทุกฝีก้าวนะครับว่าเราจะพลาดไหมนะครับ ไม่ใช่เราคิดว่าเราซื้อได้แต่เราต้องมาเทียบการขายด้วยว่าเมื่อเราขายแล้วอะเราได้กำไรอยู่หรือเราขาดทุนแล้วนะครับ เพราะว่า เราต้องคำนวณอะไม่ใช่ว่า เอาเหรียญระยะยาวไปขายระยะสั้นแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะซื้อระยะสั้น มาใช้หนี้ระยะยาวก็คือเหมือนเป็นการกู้เหรียญตัวเองออกไปเล่นนะครับแบบนั้นขาดทุนนะครับผมพูดได้เลยว่าขาดทุนแน่ๆนะครับไงก็ขาดทุนในการเล่นระยะสั้นต้องแบ่งเหรียญให้ชัดเจนเลยนะครับว่าเหรียญจำนวนนี้ซื้อมาด้วยเงินจำนวนนี้ทั้งหมดกี่เหรียญและ ขายทำกำไรทั้งหมดนะครับ ไม่เก็บเอาไว้นะครับเพื่อจะนำเงินกลับมาเพื่อเอากำไรเอามาให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยและเอาทุนเดิมเข้าไปซื้ออีกนะครับอย่างผมเนี่ยผมก็จะใช้ทุน 10,000 เนี่ยเข้าไปซื้ออีก นะครับแล้วก็เอากำไรเนี่ยถอนออกนะครับอันนี้กำไรนี่ผมถอนออกนะผมไม่ได้เอาไปซื้อต่อนะผมถอนออกแล้วก็เอาทุนเดิมเนี่ยเข้าไปซื้อใหม่ครับ แล้วก็นำไปขายใหม่นะครับพอซื้อเหรียญได้ผมก็นำไปขายใหม่และกำไรผมก็ถอนออกครับผมจะไม่เอาไว้นะเพราะว่าผมบอกแล้วว่า เป็นการเล่นสั้นผมจะไม่มีการ เก็บเงินเอาไว้ในพอร์ตนะก็คือถอนออกมาใช้ในชีวิตประจำวันเลย อันนี้คือแนวคิดของผมนะอย่าทำตามนะเพราะว่าคำพูดผมเชื่อถือไม่ได้นะครับผมก็เป็นคนที่พูดแบบเชื่อถือไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่แนะนำให้ลงทุนตามนะครับเพราะว่าที่ผมทำเนี่ยคือเสี่ยงนะครับเป็นการเสี่ยงที่จะเป็นศูนย์ได้ทุกเมื่อเชื่อวันนะครับ เพราะว่า ถ้ายอมรับการที่เราจะเป็นศูนย์ไม่ได้นะครับก็เลี่ยงเหรียญนี้ให้ไกลนะครับผมพูดเลยว่าเลี่ยงเหรียญนี้ให้ไกลนะครับเพราะตอนนี้ทุกเหรียญอยู่ในความเสี่ยงหมดแล้วนะครับสำหรับตัวผมนะ แต่ถ้าท่านใดที่เห็นต่างนี้ก็ไม่ก้าวล่วงเช่นเดิมครับเพราะว่าผมยอมรับความเห็นต่างของทุกคนนะครับ แต่บางครั้งความเห็นต่างผม ทุกบางคนก็ไม่ค่อยยอมรับนะครับแอบน้อยใจนิดๆนะครับแต่ก็ไม่โกรธกันนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจโกรธครับโกรธไปแล้วเหนื่อยนะ สู้แบบไม่โกรธดีกว่านะครับโกรธไปก็เหนื่อยเรานะครับสู้เราไม่โกรธ ถ้าเราไม่โกรธเขาเราไม่มีอารมณ์ใส่เขาแล้วเขามีอารมณ์ใส่เรานั่นคือความทุกข์ของเขาและไม่ความทุกข์ของเรานะครับเพราะเราไม่มีทุกข์นะครับ นี่คือความคิดของผมนะผมจะคิดของผมแบบนี้ เพราะว่าบางครั้งคนที่มาคอมเมนต์ในคลิปแรงๆผมก็จะตอบไปแบบนั้นเพราะว่าผมถือว่าผมไม่โกรธเพราะถ้าโกรธปุ๊บ สติปัญญาผมก็ลดลงนะครับ เราเอาสมองของเราเอาความคิดจิตใจเรามาหาเงินดีกว่านะครับดีกว่าจะมานั่งพิมพ์แล้วก็เอาอารมณ์มาเสียกับตัวอักษรแค่ไม่กี่ตัวอักษรแต่เงินจริงๆที่เรากำลังมุ่งหน้าหาเนี่ยมันสำคัญกว่าครับ ผมเลยมองว่า ผมไม่ค่อยสนนะครับผมสนเรื่องขาดทุนกำไรมากกว่า ถ้าเกิดว่าขาดทุนนี่ บอกเลยว่าโอ้จิตผิดจังได้นี่ประมาณนั้นเลยแบบนั่งคิดให้กูผิดพลาดตรงไหนนะครับก็จะต้องหาวิธีใหม่นะครับ ก็วันนี้ผมจะรอนะครับรอว่าจะลงมาไหมนะครับถ้าลงมาได้443นะครับก็คงจะซื้อเลยนะครับ43หรือ44พอเห็นเนี่ย ก็คือผมคิดว่ามันขึ้นแน่ๆนะครับมันขึ้นแน่ๆถ้าขึ้นไป57ผมก็ยังได้กำไรอยู่ครับ แต่ถ้าผมซื้อได้ตั้งแต่เมื่อคืนนะ ที่ผมว่าจะเข้าตอนเช้านะครับถ้าเมื่อคืนเนี้ย ผมเข้าได้ปุ๊บผมก็จะมีกำไรประมาณ 3-4 พันเลยนิ่มๆเลยนะครับแต่ทีเนี้ย การโอนเงิน Bitkub ผมไม่กล้านะครับผมไม่กล้าโอนเงินคืนผมพูดเลยผมไม่กล้านะครับใครที่โอนได้ก็แล้วแต่ครับไม่ก้าวล่วงกันนะครับแต่ผมไม่กล้า เมื่อตอนหลังจาก4 โมงเย็นไปแล้วนะครับผมจะไม่กล้าถอนเงินหรือฝากเหรียญหรือ โอนเงินเข้าเลยของ Bitkub ให้ยังไงก็ไม่เอาครับ ผมจะทำตั้งแต่3 โมงเช้า ไปยัน4 โมงสูงสุดนะครับ4 โมงเย็นนะครับแค่นั้นหยุดเลย ผมก็จะซื้อขายเฉพาะเงินที่โอนเข้าไปตอนกลางวันแล้วเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามีประสบการณ์เสียวมาเลยนะครับโอ้โหเสียวเหงื่อแตกนะครับแต่ก็ตามคืนได้ก็ขอบคุณพนักงานของ Bitkub ก็ถ้าท่านพนักงานหรือว่าท่านผู้บริหารได้ยินก็ฝากแวะเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ก็ได้นะครับ จะได้มีเงินไปใช้ดีมากครับโอ้ ขอทานเขาทุกวันเลย <laughs> นะครับก็อย่าไปซีเรียสกับมันนะครับก็ใครที่จะลองตั้งรอก็รอได้นะครับแต่ผมคิดนะในใจผมว่ามันลงนะครับ ลงยังไงก็ลงครับไม่ขึ้นอ่ะ แต่เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะขัดใจเพื่อนๆพี่ๆหลายคนนะครับที่ว่าคิดว่ามันต้องขึ้นนะครับแต่ผมคิดว่ามันต้องลง ไม่ใช่ว่าผมอยากได้เหรียญนะครับแต่ด้วยความเป็นจริงของเหรียญน่ะยังไงต้องลงครับ ผมคิดว่ามันต้องลงมาฐาน34 4นี่เลยนะฐานนี้เลยผมว่านะมันต้องอยู่ฐานเนี้ย ถ้าลงมาฐานเนี้ยผมก็จะเข้าแล้วนะครับคงไม่รอ41แล้วถ้าเข้าแล้วลงไป41อีกก็ไม่เป็นไรครับเราได้เหรียญแล้วเดี๋ยวเรารอขาย57นะ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆแล้วกันครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีความรู้อะไรแค่มาบอกเล่าว่า ผมจะเข้าตรงนี้นะผมจะขายตรงนี้นะแล้วความคิดผมว่ามันน่าจะลงนะอะไรเงี้ยครับเพื่อนๆพี่ๆก็ต้องตัดสินใจกันเอาเองนะครับเพราะการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นเงินของท่านที่หามานะครับเหนื่อยมากนะครับกว่าจะได้แต่ละบาทนะครับ ถ้าเชื่อใครแล้วเงินสูญนี่โอ้โหโคตรเสียใจนะครับจงเชื่อมั่นตัวเองนะครับ แล้วก็คำพูดผมทุกคำที่พูดมาพล่ามมายาวๆเนี่ยทุกคลิปคือเชื่อถือไม่ได้นะครับ เพราะผมเป็นคนที่พูดเชื่อถือไม่ได้นะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามาดูทุกคลิปเลยแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับแล้วก็กดติดตามให้กำลังใจผมนะครับขอบคุณจริงๆผมไม่มีคำใดตอบแทนจริงๆครับว่าขอบคุณแล้วก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปที่ผมเข้าได้หรือไม่ได้เดี๋ยวผมจะมาบอกเล่าว่าเข้าได้หรือไม่ได้เพราะอะไรนะครับหรือว่าผมแอบ ยกเลิกออเดอร์39ไปแล้วนะครับแล้วก็มาซื้อที่34หรือ44นะครับก็ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับนอนหลับฝันดีครับ